สวัสดีค่ะแม่แม่ สวัสดีนะคะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะตอนนี้ ออเดิร์ฟนะคะแม่ตอนนี้มีกิจกรรมของน้องๆนะคะ มาทำอ่ามาลำ สวัสดีแม่แม่ทุกคนเลยนะคะ คนเยอะมากค่ะแม่คนเยอะมากเลยนะคะ เป็นออเดอร์ไปก่อนนะคะแม่ มีประกวดแต่ละโรงเรียนมาประกวดกันนะคะ ชมน้องๆไปพลางๆก่อนนะคะแม่ เวทีใหญ่นะคะแม่เวทีใหญ่ วันนี้ผู้ว่าชัชชาติมาเปิดงานนะคะผู้ว่าชัชชาติมาเปิดงาน สวัสดีแม่ๆทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไม่สูงมาดี อยู่ที่แม่อยู่ที่แม่อยู่ที่แม่ ไม่ผิดคนนะไม่ผิดคนนะคะ ไม่ผิด เอาแม่สวัสดีสวัสดีค่ะ มา อ๋อ อ๋อมาแล้วแม่วราพรมาแล้วแม่เพนแม่วราพร ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมีที่นั่งหาที่นั่งกันนะคะแม่เข้าไปหาที่นั่งกันนะคะ อันนี้ของแม่จุ๋มกับแม่วราอากับ อันนี้ของแม่สุภาค่ะ เขาเขาหาที่ไว้ให้แม่ตรงนั้นนะคะแม่แม่เข้าไปนั่งตรงนั้นนะคะแม่จุ๋มกับแม่แม่สุภาไปนั่งตรงนั้นนะคะ แม่แม่แม่นั่งนี่แม่มานั่งนี่ แม่มานั่งนี่ค่ะ คุณแม่
ครับผมชุดการแสดง
นั่งนี่นั่ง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 
ระบำอยุธยาครับจากโรงเรียนทรงวิทย์ศึกษาครับ
แม่แม่มาหนูไปหาเก้าอี้ให้
ดูแล้วสวยสดงดงามสมกับ
อ๋อค่ะเดี๋ยวแม่มานั่งเนี่ยแม่
ที่ได้รางวัลด้วยนะคะคุณต้อง
ได้ ได้รับรางวัลด้วยใช่ไหมครับผม
อ่ามือมือเอ่อมือมือถ่ายจะสั่นๆหน่อยนะคะพอดีรับแขกนะคะแม่ขอโทษทีนะคะ
ใช่ค่ะ คือได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขัน นาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ในการแข่งขันกิจกรรมนิทรรศการวิชาการครั้งที่ยี่สิบหก
อันนี้ไลฟ์ให้ดูเป็นออเดิร์ฟให้ก่อนนะคะแม่นะไลฟ์ออเดิร์ฟให้ก่อนนะคะหน้างานนะคะ
ณ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ
แม่แม่มาให้กำลังใจลูกชายเยอะแยะไปหมดเลยค่ะแม่
สตรีวิทยาสองค่ะ
ครับผม
โอ้ถือพัดลมมาด้วยแสดงว่าขี้ร้อนมากเลยใช่ไหมคะเนี่ยน้องอีกคนหนึ่ง
และชุดการแสดงต่อไปนะครับชุดการแสดงที่สอง
เออ
คือฟ้อนหางนกยูงจากโรงเรียนมีนบุรีค่ะ
คิดถึงนะคะแม่ อังเปาเหรอคะขอบคุณนะคะแม่
ครับผู้ฝึกผู้ฝึกซ้อมการแสดงว่าที่ร้อยตรี
โอ้ยขอบคุณค่ะ
รัชกิจฟูทองผู้อำนวยการแสดงนางสาวนพวรรณ
ขอบคุณค่ะ
ยานะนันท์ครับถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงฟ้อนหางนกยูงครับ
ใส่กระเป๋าไว้ก่อน
ใส่กระเป๋าไว้ก่อน
อุ่นๆ
อุ่นอยู่ในตัวเรา
อุ่นๆไว้ก่อนแม่
เมื่อกี้หนูก็ได้มาแล้วสอง
เหรออุ้ยได้เหมือนกันเลยเหรอ
พี่สาวหนูอะ
ใจดีจังเลยนี่น่ารัก
ใจดี
น่ารักนะคะน้องสาวน้องสาวบอกว่าหนูก็ได้มาซองแล้วเหมือนกัน
วันนี้วันนี้ทำความดีไว้กลัวไม่ได้
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ทุกคนเลยนะคะ สวัสดีแม่แม่ทุกคนเลยนะคะ ดูกิจกรรมของน้องๆไปพลางๆก่อนนะคะแม่รอลูกชายเรามานะคะ มานะคะแม่มีโอกาสมานะคะแม่กำลังใจลูกชายเรากันนะคะแม่ นั่งนี่เลยค่ะแม่ นั่งนี่เลยค่ะ มานั่งด้วยกันเลยค่ะ โอกาสหน้ามานะคะแม่ใครมีโอกาสมากันนะคะมาให้กำลังใจลูกชายเรากันนะคะแม่ ไม่ ไม่พวกพี่พวกพี่จะไม่นั่งกันค่ะพวกพี่จะต้องยืน ไปไหนคะ อ๋อไปลูก เดี๋ยวเดินมานะคะจ้ะ คนเยอะมากเลยค่ะแม่ใครไม่มาเสียดายเลยนะคะวันนี้ผู้ว่าชัชชาตินะคะมาเปิดงานด้วยนะคะเป็นงานที่ใหญ่มากนะคะเวทีก็ใหญ่นะคะแม่แม่มากันเยอะแยะเลยนะคะมาให้กำลังใจลูกชายอบอุ่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมของน้องๆแต่ละโรงเรียนนะคะแม่ มาร่วมทำกิจกรรมบนเวทีนะคะ ไว้โอกาสหน้าค่ะแม่ไว้โอกาสหน้านะคะมานะคะ โอกาสหน้ายังมีอีกนะคะแม่วาสนาสวัสดีแม่แม่ทุกคนเลยนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กันนะคะแม่เป็นกำลังใจดีให้กันนะคะฝากกดแชร์ให้ป้าด้วย เดี๋ยวถ้าลูกใกล้มาแล้วเราจะไลฟ์ในเพจของไอ้ในเฟซในเพจของลูกชายนะคะแม่เดี๋ยวเราจะไลฟ์ในเพจของลูกชายนะคะของป้าก็เป็นออเดอร์ให้แม่แม่ชมหน้างานไปก่อนนะคะ ลูกชายมาก็เกือบสี่ทุ่มนะคะแม่ นี่ป้ายน้องลีโอนะคะแม่ป้ายน้องลีโอ ป้ายน้องลีโอนะคะแม่ แม่แมวถอยแม่แมว ป้ายน้องลีโอนะคะป้ายน้องลีโอนะคะสวยๆนะคะวันนี้ไม่ได้มีไม้มาเลยต้องใช้ สามสาวเป็นไม้นะคะเป็นสาวสาวเป็นไม้นะคะให้ลูกชายเรานะคะป้ายไฟ มีแม่เป้แม่สุนทรแล้วก็แม่วิไลนะคะ สวยงามค่ะแม่สวยงามนะคะ แม่แม่น่ารักค่ะแม่ สวัสดีค่ะแม่เจี๊ยบแม่วันเพ็ญแม่ชยดาสวัสดีแม่แม่ทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะแม่แตนแม่แตนใกล้มาถึงหรือยัง สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะแม่ที่เข้ามารับชมนะคะ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะเดี๋ยวรอลูกใกล้มาแล้วจะไลฟ์ในเพจของลูกแล้วก็เข้ามาดูในเพจของลูกกันนะคะอันนี้ขอเป็นออเดิร์ฟหน่อยนะคะให้แม่เห็นบรรยากาศนะหน้างานนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้แม่วราพรนะคะ มาจากอุตรดิตถ์เลยนะคะ แม่กำลังใจดีๆนะคะ มาให้ลูกชายนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ แม่ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ลูกชายด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการ support มาลัยทุกกำลังใจมากน้อยเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับลูกชายนะคะ แม่ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยที่มอบให้ลูกชายนะคะ ขอบคุณทุกการ support มาลัยทุกพวงที่มอบให้ลูกชายด้วยนะคะ แม่ ใจต้อง